หนูถามเรื่องโครงสร้างอันนิดนึงเพราะว่าราคาถูกจังนะคะสำหรับโครงสร้างเนี่ยตั้งแต่ฐานรากเราให้อะไรบ้างคะ
ฐานรากเราให้อะไรบ้าง ก็ให้เสาเข็มค่ะ แล้วก็มี footing แล้วก็มีคานคอดินค่ะ
ค่ะเสาละคะ
เสาตัวบ้านเป็นหล่อในที่ค่ะ เป็นข้อแบบแล้วก็เทค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook และก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับบ้านนะคะวันนี้นะคะน้องเอ๋พามาชมนะคะสำหรับนะคะท่านใดต้องการนะคะหาช่างสร้างบ้านพูลวิลล่าอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะอยู่กับใครนะคะชื่ออะไรนะคะเราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อส้มวิรัญญาวงจันทร์นะคะ เป็นวิศวกรค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับวิศวกรด้วยนะคะวิศวกรหญิงนะคะชื่อส้มนะคะก็เป็นเจ้าของบริษัทด้วยนะคะบริษัทชื่อบริษัทอะไรคะ
บริษัทชื่อบริษัท Innovation Machine Thailand ค่ะ ในนามนี้เราทำงานให้กับมหาชน แต่ว่าเสริมสุขรับสร้างบ้านเราทำให้กับลูกค้าทั่วไปค่ะ
ค่ะด้านล่างนะคะสวยๆที่ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะมีทั้งสระว่ายน้ำนะคะเป็นบ้านพูลวิลล่าสวยๆแบบนี้เลยหนูสอบถามหน่อยงบก่อสร้างพร้อมจบเลยให้อะไรบ้างคะ
ตัวนี้ได้สระว่ายน้ำแล้วก็บ้านสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นEnglish Cottage นะคะ อยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ
4 ล้านบาทคะ พาสร้างได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
สร้างได้จริงค่ะ
แล้วสร้างจังหวัดอะไรบ้าง
เราสร้างนะคะก็ภาคตะวันออกนะคะ ก็คือโซนตะวันออกบ้านเรานี่แหละ แล้วก็ในส่วนของตัวกรุงเทพปริมณฑลตอนนี้ลามไปจนถึงแถวแถวโซนปากช่องเขาใหญ่ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าใครสนใจล่ะคะสามารถโทรหาได้ที่เบอร์อะไรคะ
062 ค่ะ 8244848 ค่ะ
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมนะคะรายละเอียดด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ มาท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาชมนะคะหนูถามหน่อยนะคะในราคา4 ล้านบาทเนี่ยรวมน้ำพุด้วยไหมคะ
โอ้โห ไม่รวมค่ะ แต่น้ำพุถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มนะคะ อยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทค่ะ
300,000 บาทนะคะหนูถามเรื่องโครงสร้างอันนิดนึงเพราะว่าราคาถูกจังนะคะสำหรับโครงสร้างเนี่ยตั้งแต่ฐานรากเราให้อะไรบ้างคะ
ฐานรากเราให้อะไรบ้าง ก็ให้เสาเข็มค่ะ แล้วก็มี footing แล้วก็มีคานคอดินค่ะ
ค่ะเสาละคะ
เสาก็รวมแล้วค่ะ
เสาหล่อหรือว่าเสาสำเร็จคะ
อ๋อ ตัวนี้ เสาด้านล่าง เสา
เสาตัวบ้าน
อ๋อ เสาตัวบ้าน เสาตัวบ้านเป็นหล่อในที่ค่ะ เป็นข้อแบบแล้วก็เทค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคพี่อาจจะเข้างงคำถามหน่อยนะคะสำหรับอิฐล่ะคะ
<laughs> ตัวนี้อิฐใช่ไหมคะ
อิฐ
ตัวนี้เราให้เป็นอิฐมวลเบาค่ะ
หลังคาที่ใช้อะจ๊ะ
หลังคาที่ใช้เราใช้เป็นหลังคาซีแพคค่ะ
ค่ะอย่าง4 ล้านหนูถามหน่อยรวมบันไดทางขึ้นไหมคะ
รวมบันไดทางขึ้นแล้ว แล้วก็ให้เป็นในส่วนของตัวไซล้างจบด้วยค่ะ
ค่ะนี่งานตกแต่งด้านหน้าเลยสวยมากๆเลยนะคะคุมเสาแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้
เป็นการกู่หินเพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็คือเราหล่อปูนขึ้นมาแล้วก็กู่หินเพิ่มค่ะ
ค่ะสไตล์นี้หนูถามหน่อยลูกค้าเขาออกแบบไงให้เราบ้างในการออกแบบเพราะว่าทางด้านนี้คือมุมทรงสูงมากๆเลย
ใช่ ลูกค้าให้โจทย์มาก็คือว่าอยากได้สไตล์อังกฤษค่ะ
สไตล์อังกฤษเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะพาไปถึงโซนไหนก่อน4 ล้านเนี่ยได้ทั้งด้านนี้ด้วย
ค่ะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าก็คือในส่วนของตัวนี้เป็นห้องรับรองค่ะ
แล้ว
ลูกค้าใช้ตรงนี้เป็นห้องรับรองนะคะ เป็นโถงเหมือนห้องนั่งเล่นค่ะ
นี่นะที่ท่านผู้ชมนะที่เราเห็นอยู่หนูถามหน่อยอย่างงานไฟเราให้เป็นของยี่ห้ออะไรบ้างอย่างงานสายไฟปลั๊กไฟ
สายไฟปลั๊กไฟเราเป็นของตัวพานานะคะ
ค่ะ อย่างงานประตูหน้าต่างอย่างนี้ล่ะคะ
ประตูหน้าต่างตัวนี้เป็น UPVC ค่ะเป็นร้านทั่วไป
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราก็ control เรื่องของตัวมาตรฐานแล้วก็มีรับประกันผลงานให้อยู่แล้วค่ะ
มาค่ะท่านผู้ชมคะเรื่องรายละเอียดวันนี้นะคะจะถามนะคะพี่ส้มนะคะทั้งหมดเลยให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อใครสนใจนะคะที่อยากจะหา ช่างสร้างพูลวิลล่าอยู่นะคะพอเข้ามาภายในนะคะหนูถามหน่อยอย่างในราคา4
ได้ค่ะ
ล้านบาทเนี่ยภายในโล่งๆแบบเนี้ย ได้งานตกแต่งงานบิ้วงานพวกผ้าม่านนะคะไฟโคมไฟ chandelier อย่างเงี้ยได้ด้วยไหมคะ
ตัวนี้ยังไม่รวม built-in นะคะ
ยังไม่รวมเลย
ค่ะใช่
แล้วหนูถามหน่อยถ้าสมมติลูกค้าต้องการออกแบบใหม่อยากจะมีห้องนอนเพิ่มมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมคะ
ในส่วนของการออกแบบราคาเท่าเดิมอยู่แล้วค่ะแต่ว่าในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายเพิ่มถ้ามีในส่วนของการกั้นห้องเพิ่ม หรือว่าในส่วนของปรับแบบนิดหน่อยอะค่ะถ้าเกิดราคามัน adjust ได้อะค่ะเราก็ไม่ได้เพิ่มราคาให้แต่ถ้ามันเพิ่มเยอะๆจริงๆก็คือจะมี
ค่ะ
BOQ ให้สามารถเช็คราคาได้ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมค่ะไม่รวมนะเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ไม่รวมนะส่วนพื้นนะคะเราให้เป็นพื้นของอะไรคะ
อันนี้เป็นพื้น SPC ค่ะ
XPC นะคะลูกค้าสามารถเลือกกระเบื้องได้ไหมคะ
ค่ะ เลือกเป็นกระเบื้องก็ได้ค่ะ
มี budget ให้กับลูกค้าไหมคะสำหรับงานกระเบื้องหรืองานแบบว่าลามิเนตอย่างเงี้ยเรามี budget ให้กับลูกค้าไหมคะ
อ๋อ เรามีต่อตารางเมตรให้อยู่แล้วว่าราคาเท่าไหร่ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ถ้าไปเดินแล้วชอบอย่างเงี้ยค่ะก็มาหักลบกันแล้วก็เพิ่มแค่ส่วนต่างค่ะ
ค่ะอย่างภายในนะคะหนูถามหน่อยอย่างตรงนี้เป็นบริเวณของโซนนั่งเล่นนะคะอย่างเงี้ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีห้องนั่งเล่นมีห้องอะไรอีกคะ
มีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องครัวนิดหน่อยค่ะ
แล้วก็มีห้องรับประทานอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมเราไปชมนะจุดไฮไลท์ดีกว่าของ4 ล้านบาทที่พี่ส้มทำได้นะคะก็คือบริเวณของโซนสระน้ำเลยนะคะที่มีขนาดเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ สระน้ำของเราอยู่ที่19คูณ8นะคะ19 เมตรคูณ8 เมตรค่ะแล้วเราก็มีสระว่ายน้ำเด็กให้ด้วยนะคะแบ่งโซนค่ะ
ค่ะอย่างงานสระว่ายน้ำหนูถามหน่อยค่ะราคานี้รวมเข็มทุกอย่างไหมคะ
รวมแล้วค่ะรวมเข็มแต่ว่า ในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรระบบปั๊มอะค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้อะค่ะว่าเป็นน้ำเกลือหรือว่าเป็นธรรมดาตัวนี้เป็นธรรมดา
ค่ะนี่ท่านผู้ชมคะความหรูหรานะคะความ
ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นน้ำเกลือก็มีราคาเพิ่มนิดหน่อยค่ะ
luxury ความแตกแล้วก็ที่สำคัญเรื่องราคาเนี่ยเพราะว่าราคาหลังเนี้ยคือว่าถูกมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกรายละเอียดไม่ได้มีก้อนห้องเยอะก็คือห้องเข้าไปก็โล่งเลยนะคะก็ราคาที่มีถูกกว่านี้นะ
ใช่ ใช่
บางท่านอาจจะมองว่าคลิปนี้ทำไมถูกจังเลยราคานี้สร้างได้จริงหรือเปล่า4 ล้านบาทก็คือสร้างได้จริงไหมคะ
มัน จริงค่ะเพราะมันเป็นห้องโล่งๆค่ะ
ก็เลยสร้างได้เนาะ
ใช่ค่ะ
บริษัทอยากจะมาชมว่าเรามีบริษัทตั้งจริงหรือเปล่าหรือเราแค่มารีวิวให้เห็นแล้วก็จบไปนะคะอยากจะทราบว่าบริษัทเราตั้งอยู่ที่ไหนคะ
บริษัทเราอยู่ที่สี่แยกทับมานะคะจังหวัดระยองนะคะคือบริษัท Innovation ของเราอะค่ะโดยที่กล่าวมาต้นคลิปเราทำงานให้กับมหาชนจำกัดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุนจดทะเบียนก็คือค่อนข้างสูงเรามีทุนจดทะเบียนค่อนข้างสูงสามารถ search Google ดูได้ เรื่องของการรับประกันผลงานและการทิ้งงานไม่มีแน่นอนค่ะ
นี่โอ้โหสระใหญ่ๆแบบนี้เลยอะแล้วถ้าหนูบอกว่าต้องการแบบสระเล็กลงราคาจะถูกลงไหมคะ
ถูกลงค่ะ
ถูกลงด้วยนะคะพื้นลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้มีไฟรอบเลยเหรอคะสระว่ายน้ำสวยมากนะคะโซนนี้โซนแรกก็ตะลึงแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมนะอีโซนที่2กันดีกว่านะคะคือได้ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
work เนี่ยที่เราเห็นกันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ area นี้เลยค่ะ
รวมกับงานพื้นทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีจอยนะคะแบ่งระหว่างตัวของสระว่ายน้ำกับตัว
รวมแล้วค่ะ สระว่ายน้ำ ค่ะในกรณีที่น้ำล้นออกมาค่ะมันก็จะล้นลง
พื้นด้วย
gutter เล็กๆที่เราทำไว้ค่ะ
ค่ะโซนนี้เลยนะคะก็จะมีมุมแบบหรูหราด้วยก็ทำปั้นปูนโค้ง
ใช่ค่ะ
โซนนี้ลูกค้าออกแบบเป็นอะไรคะ
ตอนนี้ลูกค้าเขาออกแบบเป็นในส่วนของตัวโซนฟิตเนสค่ะ
โซนฟิตเนสนะ
ใช่
โอ้โหแล้วอย่างงานสีเราให้เป็นสีของยี่ห้ออะไรคะ
สีเราให้ TOA ค่ะ
ตัวเอแก่กี่ปีคะ
ค่ะ 5 ปีค่ะ
นี่ท่านผู้ชมนะคะเข้ามานะก็ได้เป็นแบบห้องฟิตเนสโล่งๆเลยนะคะหรือว่าใครต้องการแต่ยังไม่รวมงานบิวใช่ไหมคะพวกนี้ที่เราเห็นอยู่
ยังไม่รวม built-in ค่ะใช่
ไม่รวม built-in แต่งานไฟเราได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะใช่
โค้งนะคะสวยงามมากๆหนูถามหน่อยถ้าต้องการแบบสร้างแบบนี้เลยระยะเวลาในการก่อสร้างนานหรือเปล่า
8 เดือนค่ะ
8 เดือน แบ่งจ่ายกี่งวดคะ
8 งวดค่ะ
แล้วบริษัทพี่ส้มเนี่ยเรามีความแตกต่างจากบริษัทอื่นยังไงบ้าง
ของบริษัทเรานะคะก็จะเก็บงานเป็นงวดๆแต่แต่ละงวดอะเราไม่ได้เก็บ down payment ลูกไม่ได้เก็บเงินลูกค้าก่อนเพื่อเอาไปสร้างค่ะของเราจะลงทุนให้ลูกค้าก่อนลูกค้าเห็นผลงานก่อนแล้วถึงจะจ่ายเงินเราในแต่ละงวดค่ะ
ก็คือไม่หมดปัญหาเรื่องช่างทิ้งงานเพราะว่าทำงานก่อนเบิกเงินทีหลัง
ใช่ค่ะ
ชุดนี้โครงสร้างจบไปเบิกเงินแล้วพอขึ้นหลังคาก็เบิกเงินอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นงวด
เนาะอ่ะ เป็นงวดห้องนี้เป็นห้องอะไรจ๊ะ
ห้องนี้คือด้วยความที่ไม่ชอบส่วนตัวของทางวิศวกรเองอ่ะไม่ชอบความรกหูรกตาของพวกไม้ม็อบหรือว่าไม้กวาดก็เลยดีไซน์เป็นห้องเก็บของของแม่บ้านนะคะเก็บของรกๆเป็นไม้กวาดเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆไม่ให้คนเห็นค่ะ
แล้วทางโซนนี้ล่ะที่เรายืนกันอยู่ล่ะคะโซนอะไรคะ
อยาก present นิดนึงค่ะว่าในส่วนของตรงนี้เองอ่ะเราให้ห้องน้ำจุกๆไปเลยเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยภายนอกเราแบ่งเป็น2ห้องห้องน้ำชายและหญิงนะคะ
ค่ะ
ห้องน้ำหญิงเนี่ยเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอว่าเราอ่ะแบ่งโซนห้องน้ำให้เป็นห้องน้ำไว้สำหรับนั่งทำธุระส่วนตัวนะคะ2ห้องแล้วภายในเราก็จะมีห้องอาบน้ำให้ด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นสระว่ายน้ำ
ค่ะอย่างการกระเบื้องเราให้ปูกระเบื้องพี่ส้มพามาทางด้านนี้ค่ะงานกระเบื้องนี่ก็คือเราก็ปูให้สุดเลย
ค่ะ ค่ะ เราปูให้สุดเลยใช่ค่ะแล้วเนื่องจากว่า ในส่วนของการดีไซน์อะค่ะตัวพี่ส้มเองอะเป็นคนดีไซน์ร่วมกับลูกค้าด้วยนะคะก็จะใช้กระเบื้องแผ่นเต็มเพราะฉะนั้นอะก็จะพยายามปูให้สูงที่สุดเพราะว่าบ้านสูงอะคือบ้านที่รู้สึกโปร่งสบายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างงานพื้นก็จะมีแบบว่าตัวแบบเขาเรียกว่าตัวกั้นให้มีมิติฟังก์ชันมากขึ้นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อย่างภายในเนี่ยห้องมีห้องอะไรบ้างคะ
มีห้องทำธุระส่วนตัวแบบนั่ง2ห้องนะคะห้องชักโครกนั่นเองแล้วก็อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ
ค่ะอย่างชักโครกนะคะก็ให้เป็นของ American Standard นะคะส่วน
ใช่ค่ะ
โซนอาบน้ำก็จะเป็นแบบฝังเนาะระบบฝังเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกๆอย่างเลยให้ครบแบบนี้เลยนะคะรวมถึงทางด้านนี้นะคะเป็นงานของอ่างล้างหน้าแบบวางบนด้วย
ค่ะ ใช่แล้วก็เป็น
ให้
American Standard เหมือนกันนะคะ
นี่ท่านผู้ชมก็คือที่เราเห็นอยู่รีวิวไปคือได้ตามนี้เลย
ใช่ค่ะ
คิวนานไหมถ้าหนูต้องการสร้างเนี่ยคิวนานหรือเปล่า
ถ้ารีบจองตอนนี้ อยู่ที่ประมาณกลางปีค่ะเริ่มตอกเข็มได้ ค่ะ
เรื่องการเขียนแบบยังไงบ้าง
งานเขียนแบบเนี่ยเราฟรีให้นะคะเรื่องต้นเนี่ยคือถ้าลูกค้าต้องการนะคะเราให้วางมัดจำก่อนแล้วหลังจากที่ตกลงสร้างอะค่ะก็ลูกค้าก็สามารถ เอาตรงนั้นเป็นส่วนลดได้คือตรงนี้มันเป็นข้อดีในมุมของเราเองนะคะเราไม่เอาเปรียบลูกค้าด้วยหลังจากที่เราเขียนแบบเสร็จเนี่ยลูกค้าสามารถไปเอา
จ้ะ
BOQ หรือแบบที่เราเขียนเนี่ยเราออกให้ด้วยลูกค้าสามารถไปเช็คราคาได้ว่าของเราแพงหรือถูกอย่างเงี้ยค่ะแล้วสามารถมีส่วนตัดสินใจได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเขียนแบบเสร็จไม่ใช่ว่าพอเราเขียนแบบแล้วเราจะล็อกคอลูกค้าว่าเราต้องสร้างไม่ค่ะเราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยไปเช็คราคาได้จนจุใจเลยแล้วค่อยกลับมาคุยกับเรา แล้วเอาตรงนั้นเก็บไว้เป็นส่วนลดได้ค่ะ
โอ้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะเนาะอ่ะต่อไปห้องนี้ห้องอะไรจ๊ะ
ห้องน้ำชายค่ะ ตอนนี้เป็นห้องน้ำชายห้องน้ำชายเราก็จะคล้ายๆห้องน้ำหญิงเลยค่ะมี2ห้องนะคะในส่วนของการทำธุระส่วนตัวแล้วก็มีอีก1ห้องนะคะในส่วนของตัวโซนอาบน้ำได้นะคะและเราก็แยกในส่วนของโถปัสสาวะไว้ให้ท่านชายนะคะ
นี่ท่านผู้ชมถือว่างานดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าได้ทั้งอาบน้ำห้องหนึ่งนะคะแล้วก็มีสุขภัณฑ์นะ2ห้องนะคะไว้ขับถ่ายนะแล้วส่วนของทางของผู้ชายนะคะก็จะมีเป็นแบบ
โถปัสสาวะ
โถ ปัสสาวะด้วยเป็นของ
ค่ะใช่
American Standard ทั้งหมดเลยถือว่างานดีมากๆงานแต่ละงานของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วิศวะส้มเนี่ยมีการรับประกันงานยังไงบ้างหนูถามหน่อย
ของเรารับประกันงานโครงสร้างให้5ปีนะคะและในส่วนของงานสถาปัตย์และงานระบบ1ปีค่ะ
นี่ถือว่าสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านนอกนะเพราะว่าภายในเนี่ยเราชมหมดแล้วนะคะก็คือวันนี้เราพามาชมทุกอย่างนะคะครบหมดแล้วในราคา4
ค่ะ
ล้านบาทนะคะแค่สระว่ายน้ำหนูบอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วเนี่ยแค่สระว่ายน้ำถ้าเป็นที่อื่นก็ปาไปล้าน2 ล้านแล้วมั้งเนาะเพราะว่าใหญ่มากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาค่ะเรามาสรุปหน่อยที่เรารีวิวทั้งหมดเนี่ยราคาจริงๆเลยในการสร้างเท่าไหร่
4 ล้านบาทค่ะ
4 ล้านบาทนะคะขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
062-824-4848 ค่ะ
ค่ะมีอะไรฝากถึง FC ไหมคะที่เราดูเราอยู่ตอนนี้
ฝากบริษัทเราด้วยนะคะมันไม่ใช่แค่งานสร้างบ้านนะคะแต่เราสร้างมรดกไว้ให้กับลูกหลาน เราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วมีสโลแกนไหมว่าทำไม FC บูมเอ๋รีวิวบ้านเนี่ยเขาดูคลิปนี้ถึงต้องสร้างบ้านกับเราคะ
เพราะว่า Innovation ของเรามีครบจบในที่เดียวทุกๆอย่างจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรหนักปรับพื้นที่หรือว่าในส่วนของตัวงานก่อสร้างหรือในส่วนการเขียนแบบหรือขออนุญาตลูกค้าก็แทบจะไม่ต้องทำเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นขอก่อสร้างขอใช้น้ำขอใช้ไฟ Innovation เราดูแลครบจบในที่เดียวค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ